เราอยู่กันมา1เดือนแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับตัวแทน LP9 นะคะ ตอนนี้คือบอกเลยว่าของเราประสบความสำเร็จมาก ก็มาจากตัวแทนของทุกคนด้วย คือวันนี้ตัวแทนอยู่ได้หอมอยู่ได้ ฉะนั้นวันนี้หอมก็ไม่ทิ้งตัวแทนอยู่แล้ว วันนี้หอมมาอัดออก Woody Life
Hi Hi
โอ้ยพี่วูดดี้สบายดีไหมพี่วูดดี้สบายดีไหม
Hi สบายดีมากเลย สบายดีสบายดี
พี่วูดดี้สวัสดีก็
วงการบันเทิง
Love body love body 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 body
วงการบันเทิง
LB ถ้าใครถามว่า
love body
ให้บอกว่า Love Body นะคะ
body body body
ไม่ใช่ว่า LB มาจากย่อมาจากลพบุรีหอมตีเลยนะคะ มีบางคนบอก LB ย่อมาจากเลบานอนบ้างลพบุรีบ้าง ไม่ใช่นะคะ Love Body
9ด้วย LB 9ด้วย LB 9
ก้าวด้วย เราจะได้ก้าวไปด้วยกันวันนี้ขอบคุณตัวแทนที่อยู่กับเรามาตลอดและหอมสัญญาว่าหอมจะไม่ทิ้ง 25 นี้ไปรับของกันแสนกล่องหาสถานที่เพราะว่าแสนกล่อง
ที่ไหนจ๊ะที่ไหนจ๊ะ อุ้ยตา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 ยเยอะมากเลย
แสนกล่องจะลงแล้ววันนั้นมาเจอกันนะคะ
งานแม่ลงด้วย
แกแม่ลงด้วยรับรองได้ภาพโปรโมทไปอีก ขอบคุณ